ครับใครไม่อยากวุ่นวายในชีวิต ที่นี้ยสะ ที่พระยสะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ยสะนั้นก็คือลูกของนางสุชาดา ได้อุทานแต่เช้าว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้อง ก็จึงได้มา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ประทับอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วก็พระองค์ก็บอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจึงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยะสะก็ถอดรองเท้าอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็เข้ามาพระเจ้าแสดงอนุวิกถา พูดถึงทานพูดถึงศีลเรื่องสวรรค์ โทษของกามแล้วก็อานิสงส์ของการออกบวช ทำให้ยะสะนั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จากนั้นพ่อก็เข้ามา พ่อตามหาลูกชาย มาเห็นรองเท้าก็จำได้ก็เข้ามา พระพุทธเจ้าก็แสดงอนุวิกถาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดด้วยอริยสัจสี่ ก็ทำให้ พ่อได้สำเร็จโสดาบัน แล้วก็พระยสะ ได้สำเร็จอรหันต์ซึ่งเป็นฆราวาส ฆราวาสสำเร็จอรหันต์แล้วต้องนิพพานถ้าไม่นิพพานก็ต้องบวชครับ ท่านจึงพุทธองค์ก็บอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วแต่ตัดคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดออกนะครับเพราะว่าท่านสำเร็จอรหันต์แล้ว อันนั้นนี้ก็คือยสะเจดีย์นะครับเราจะได้บูชาสักการะอิมินา สกการเรนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ยะสะเจดีย์ สถานที่ สำเร็จอรหันต์ ของพระยสะ และสถานที่ สำเร็จโสดาบัน ของพ่อพระยสะ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีชีวิตที่ไม่วุ่นวาย ไม่ขัดข้อง ปรารถนาสิ่งใด ที่ประกอบแล้วในธรรม ขอความปรารถนานั้น จงพลันสำเร็จ ในทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ทังภะคะวัน เฮมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิไปไป ไม่วุ่นวายแล้วจะ